สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสาน ยุคใหม่มาแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งระบบน้ำนะครับเด้อครับ นี่ครับเด้อ สวนแปลงใหม่ครับ ตรงนี้กำลังปลูกใหม่ครับ บ่าวนิวปลูกเฮ็ดเป็นสวนกล้วยกับไม้ผสมผสาน ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ โดยใช้โซล่าเซลล์นะครับเด้อพี่น้อง พุ่นนะ อู้ย แฮงครับ ยืนอยู่นี่เปียกเลย ประมาณ 4 เมตรนะครับ เฮ็ดไว้ทั้งหมดจะมีอยู่สี่แถวนะครับ แต่ละโตนี่จะเฉลี่ยจะห่างกันประมาณ 4 เมตร วางหัวสปริงเกอร์นะครับเด้อ วิธีการเอา เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดอยู่ในสวนเจ้าของนะครับ สำหรับผู้ใดที่บ่มีแท็งก์น้ำสูงๆนะครับ แต่อยากมีสปริงเกอร์นะครับ อันดับแรกเลยต้องเบิ่งว่าน้ำของเฮาแฮงส่ำใดนะครับ โซล่าเซลล์เฮาสูบน้ำขึ้นมาแฮงส่ำใดนะครับเด้อ อันนี้พอดีน้ำไหลแฮงครับ ก็เลยเฮ็ดได้สบายๆเลยนะครับเด้อ เพราะว่ามื้อที่มาติดโซล่าเซลล์นะครับ ตอนเทสปรากฏว่าท่อ 2 นิ้วน้ำขึ้นมาเต็มนะครับ อันนี้ก็เลยเฮ็ดได้สบายๆเด้อครับพี่น้อง พอเฮาฮู้ว่าน้ำเฮาไหลแฮงนะครับ บาดนี้เฮาก็คำนวณเบิ่งครับนะครับ ระยะการวางหัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ 4 เมตรโดยประมาณนะครับ แต่ละหัวนี่ครับ จะห่างกัน เฮาก็คำนวณเอานะครับ นี่ครับ นี่ หมุนติ้วๆ หมุนรอบทิศทางนะครับ สำหรับหัวก็จะเป็นหัวแบบทูเวย์สองทางนะครับ หมุนรอบทิศทาง 360 องศาพุ้นนะครับ นะครับ น้ำพุ่งขึ้นมา เพิ่นก็จะหมุนนะครับ อาจจะเป็นหัวขนาด 4 หุนนะครับพี่น้อง 4 หุนนะครับเด้อ ใส่ท่อ 4 หุนขึ้นมาครับ วิธีการต่อนะครับ เฮากะ อันนั้นจะเป็นท่อเมนครับ ท่อเมนขึ้นมานี่ก็คือท่อ 2 นิ้วนะครับ ขึ้นมาจากท่อนะครับ อันนี้ใส่ปั๊มหนึ่งแรง แผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับเด้อ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ พอเฮาต่อท่อ 2 นิ้วมา เฮาก็มาลดครับ ต่อ 2 นิ้วมา ผมต่อมา 2 เส้นนะครับเด้อ ก็มาลดลงนิ้วเคิ่งครับ ลดลงนิ้วเคิ่ง ก็มาลดลงนิ้วหนึ่งอีกครับ 1 นิ้วนะครับ น้ำดันแฮงครับ หม่องหั้นต่อนะครับ ขนาดทากาวไว้ยังบ่อยู่นะครับพี่น้องเด้อ ก็มาลด 1 นิ้วครับ พอลด 1 นิ้วแล้วเฮาก็ต้องลด 6 หุนลงไปอีกนะครับพี่น้อง 6 หุน เดี๋ยวสิเปิดสายนี่ให้เบิ่งครับ สายนี่บ่ทันเปิดเด้อ นี่ครับ สองสายนี่ ตอนนี้เปิดอยู่สองสาย เดี๋ยวสิเปิดสายนี่เบิ่ง ปุ๊บ เปิดแล้วครับ พุ้นนะครับ เปิด นี่เปิดสามสายพร้อมกันนะครับเด้อ <laughs> นี่ยังทะลักเลยครับพุ้นนะครับ น้ำแฮงครับ เปิดไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ปรากฏว่าพื้นเปียกเลยครับ สบายเลยครับ เฮาก็เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ครับพุ้นนะครับ น้ำแฮงครับ พุ่งแบบ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวสิเปิดสายนี่ให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ สายที่ 4 นี่นะครับเด้อ สายที่ 4 เปิดสายนี่ลองเบิ่ง ฟึบ เปิดสี่สายพร้อมกันนะครับ พุ้นนะครับ กะแฮงครับพี่น้อง พุ้นนะครับ หมุนติ้วๆ เลยนะครับ ถือว่าโอเคครับนี่ ผ่านนะครับ ก็เป็นการประหยัดเวลาของเฮา เฮาก็เวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ แต่ก่อนนั้นก็ลากสายยางหดก็บ่ไหว เพื่อจะหดแล้วนะครับ ที่หม่องนี้จะประมาณ 2 งาน อันนี้จะปลูกกล้วยไว้นะครับเด้อ เป็นกล้วยแปลก กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ครับ ส่วนมากจะเน้นกล้วยที่กินได้กินแซ่บนะครับ บ่ได้เน้นความสวยงาม กล้วยดำกล้วยแดงอิหยังจะบ่มีนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยเน้นกินได้ครับ ก็หลักๆ ก็จะมีสาวกระทืบหอนะครับ กล้วยนมสาว กล้วยนมสวรรค์นะครับ กล้วยเมฆขาวนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ กล้วยหอม หอมเตี้ย หอมเขียว ม้าฮ้อยนะครับ น้ำว้ายักษ์นะครับ มีหลายอย่างครับนี่ครับ กล้วยนางพญาก็มีนะครับ เพิ่งลงดินได้ประมาณบ่ทันฮอดเดือนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันฮอดเดือนครับ แต่ก็ชำไว้ก่อนครับ สั่งหน่อมาก็ชำไว้ในกระถาง เพิ่นก็เลย เพิ่นติดแล้วก็มาลงดินนะครับเด้อ นี่ครับ แถวนี้สาวกระทืบหอ ทั้งหมดนี่สปริงเกอร์นี่จะมีอยู่ประมาณ 30 กว่าหัวนะครับ พี่น้องครับ ครับ ประมาณ 30 34 หัว เดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกันทั้งหมดให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ปุ๊บ เปิดพร้อมกันทุกสายเลยนะครับ นี่ครับ ลองเบิ่งภาพครับ เพิ่นก็หมุนโอเคนะครับเด้อ การไหลของน้ำนี่ครับ วนมาทางนี้ ถือว่าใช้ได้เลยครับนี่ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์สามแผง ช่วงที่แดดแฮงๆ เฮาก็มาเปิดไว้ครับพี่น้อง จัก 11 โมง 10 โมง 11 โมงสินะครับ ไปฮอดประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ก็ยังได้เลยครับ เปิดไว้แค่ชั่วโมงเดียวเหลือเฟือครับ ซุ่มจนน้ำหงนะครับนี่ แดดประมาณตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับเด้อ ก็ถือว่าบ่จัดแฮงนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ออกทุกแถวครับ ระยะการวางท่อก็บอกไปแล้ว แต่ละหัวจะห่างกันประมาณ 4 เมตรนะครับ พี่น้องเด้อ เฮาก็ใส่ท่อรถลงไปเรื่อยๆ ครับ ท่อกลางตรงนั้นก็จะเป็นนิ้วหนึ่งนะครับเด้อเส้นนั้นครับปึ๊บ บัดงอมานี่ก็จะเป็น 6 หุนครับ 6 หุนมาเส้นหนึ่งก็มาลดเป็น 4 หุนนะครับ เพื่อบีบน้ำครับ เพิ่มแฮงดัน เพื่อน้ำเพิ่นจะได้แฮงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลายสายปลายทางก็จะได้ฮอดครับ จะได้มีความแฮงนะครับเด้อ นะครับ พุ้นนะครับ ทางพุ้นปลายสายก็ยังแฮงอยู่ เพราะว่าปลายสายทางนั้นจะเป็นท่อ 4 หุนทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนต้นสายทางนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อ 6 หุน ใส่ท่อ 6 หุนประมาณเส้นหนึ่งนะครับ แยกมาออกมาจากท่อนิ้วหนึ่งตรงนั้นนะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ บ่น่าสิงงนะครับเนาะ ลองไปต่อเบิ่งครับ นะครับ ก็คือเราเดินท่อเมนนะครับ นี่ครับ ท่อเมน 1 นิ้วนะครับ ก็แยกซ้ายแยกขวาเป็นท่อ 6 หุน ใส่วาล์ว 6 หุนไว้ครับนั่น สีแดงเพื่อเปิดปิด เพื่ออยากเปิดทีละสายนะครับ ก็ใส่ท่อเปิดปิดไว้นะครับ ท่อ 6 หุนนะครับ อันนี้ก็ 6 หุนก็ไปเส้นหนึ่งนะครับ ก็ไปลดลง 4 หุนครับ ลดลง 4 หุนนะครับ สำหรับหัวสปริงเกอร์ก็จะใส่เป็น 4 หุนทั้งหมดนะครับเด้อ นะครับ ตัวนี้ก็สิใส่เป็น 3 ทางครับ 3 ทาง 6 หุน ลด 4 หุนนะครับ ขึ้นมาเฮาก็ท่อ 4 หุนมาสูบพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งความแฮง อันนี้ขนาดท่อฮั่วเด้อครับ นี่เบิ่งครับนี่ <laughs> ขนาดท่อฮั่วยังแฮงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าท่อบ่ฮั่วนี่แฮงกว่านี้นะครับเด้อ แล้วแดดตอนนี้ประมาณ 80% ครับ 70-80% นะครับเด้อ บ่แม่นแดดจัดนะครับนี่ ท่อตรงนี้มันฮั่วตรงที่เฮาใส่ท่อลดนะครับ นะครับ จาก 2 นิ้วลดไปนิ้วเคิ่งนะครับ ทากาวไว้ก็ยังหลุดนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ใส่วาล์วเป็นจุดๆนะครับเด้อ อำนวยความสะดวกเวลาปิดเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ต่อลงไป ต่อไปฮอดพุ้นครับ โซนต้นกล้วยทางด้านข้าง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ก็มีการต่อไปพุ้นแล้วนะครับเด้อ พุ้นนะครับ พุ้นครับ ก็จะใส่ท่อ 6 หุนลดลงไปหั้นครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นท่อ 4 หุน หลักการก็ง่ายๆครับ ยิ่งเฮาต่อไปไกลส่ำใดนะครับ ปลายทางก็จะเล็กลงเรื่อยๆ เพื่อบีบน้ำนะครับเด้อ บีบน้ำให้เพิ่นไปฮอด ให้เพิ่มความแฮงให้เพิ่นนะครับ พี่น้องเด้อ ต้นทางก็ใส่ท่อใหญ่ครับ ใส่ท่อใหญ่แล้วก็ค่อยปลายทางก็ท่อเล็กลงเรื่อยๆนะครับเด้อ พุ้นนะครับ เด็กน้อยหยอกกัน <laughs> นี่บ่อหอยขมนะครับหอยขม ปลาทับทิมมันครับนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับนะครับเฮ็ด สำเร็จรูปเลยเฮาก็เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับเด้อจากที่เคยลากสายยางหดนะครับ สำหรับการปลูกต้นไม้ตอนนี้เฮาก็สิปลูกทั้งกล้วยแล้วก็ไม้ผลครับสลับนะครับ ปลูกไม้ลักนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับกับประมาณนี้เพื่อผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนะครับเนาะเป็นแบบอย่าง อีกหนึ่งไอเดียใครมีไอเดียดีๆก็สามารถมาแชร์ได้นะครับเด้อบางท่านก็ น่าสิเฮ็ดดีกว่านี้ครับ เอาเรื่องก็คิดได้ซ้ำนี่ก็เฮ็ดซ้ำนี่นะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมรายการ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับนะครับ อย่าลืมปักหลักใส่ให้เพิ่นพร้อมนะครับเด้อ เพราะเขาทำมันจะเซ่มันจะล่มครับ ตอกหลักแล้วก็ใส่เคเบิลไทมัดไว้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ